สวัสดีครับเพื่อนๆช่างเพื่อนๆ YouTube วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์งานซ่อมนะฮะ วันนี้มาแชร์เรื่องการ รื้อจอกันนะฮะกรณีที่หลอดเสียหรือจอเสียนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะ จอพวกนี้นะฮะที่อันตรายที่สุดก็คือด้านขอบจอนะฮะขอบจอทั้ง3ด้านหรือทั้ง4ด้านเลยนะฮะเราต้องตรวจเช็คทุกครั้ง นะก่อนที่เราจะยกกัน นะฮะเมื่อตรวจเช็คว่ามีกาวมีจุดไหนที่มีเทปปิดกั้นอยู่เพื่อไม่ให้จอนะฮะตอนที่เรา ประกอบมาจากบริษัทนะฮะ เมื่อเห็นว่าปกติ ทุกอย่างไม่มีกาวไม่มีติดแล้วนะฮะเรา จับนะฮะถ้าไม่มีเครื่องมือในการยกนะฮะเหมือนกับของผมอย่างนี้ก็คือผมจะจับ นะฮะแบ่งเป็น3ส่วนนะฮะ เพื่อเอาน้ำหนักของตัวจอทั้งหมดนะฮะ เทคนิคของผมก็คือเคลื่อนลงข้างล่างนิดหนึ่งเพื่อให้น้ำหนักในการรับขอบจอนะฮะ ทำให้จอ มันมีพื้นที่ในการค้ำนะฮะ ไม่โค้งงอมากนะฮะก็คือเราป้องกันไม่ให้จอ มันแตกนั่นเองนะฮะเหมือนเครื่องนี้เป็นเครื่องใหญ่นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องขนาดใหญ่นะฮะ ก็เทคนิคเดียวกันนะฮะก็คือผมจะจับ ในส่วน ของ จอนะฮะเราแบ่งเป็นส่วนๆนะฮะ เพื่อให้จอได้รับน้ำหนัก ทั่วกันทั้งจอนะฮะ ทำให้ตัวจอปลอดภัย นะฮะในการที่จะบิดเบี้ยวของตัวจอนะฮะ จอใหญ่ๆนะควรจะมีการรองนะฮะเหมือนตัวนี้จะเป็นตัว จอโค้งนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะฮะควรมีจุดรองรับน้ำหนักของตัวจอเพื่อให้ balance ของจอ ทำให้จอได้รับน้ำหนักโดยทั่วกัน นะฮะทำให้เกิดความเสี่ยงน้อยที่สุดในการยกนะฮะการยกต้องรอบคอบนะฮะไม่ว่าจะการยกเข้า หรือการยกออกนะทีนี้มาดูตอนยกเข้ากันหน่อยนะฮะตัวนี้คือ65นิ้ว นะฮะของจอ curve นะฮะก็คือจอโค้งนั่นเองนะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้ผมรองกระดาษไว้ข้างล่างนะฮะเพื่อเป็นตัวรับน้ำหนัก ของจอนะฮะทำให้จอมีจุดรับน้ำหนัก โดยทั่วนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้มีการบิดเบี้ยวของตัวจอมาก นะทำให้จอเราปลอดภัยในการวางนะฮะ สำคัญที่สุดก็คือรอบคอบนั่นเองนะมองทุกจุดมอง ถึงจุดที่มีความเสี่ยง นะฮะ เหมือนตัวนี้ จอที่ไม่มี ความใหญ่อะไรมากนะฮะตัวนี้ ก็หลักการเดียวกันก็คือ ตรวจสอบทุกด้านของจอนะฮะตรวจสอบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเทปเป็นกาว นะฮะแล้วก็ ยก ได้เลย มาดูกรณีจอที่ใหญ่มากๆกันหน่อยนะฮะ อันดับแรกก็คือเคลื่อน ออกมานิดหนึ่งนะฮะเหมือนตัวนี้จอมันจะอ่อนมากนะฮะผมเลยต้องใช้ตัวช่วยก็คือกระดาษสอดเข้าไปนะกระดาษแข็งๆนะมีความใหญ่พอประมาณเลยทีเดียวนะก็ใส่เข้าไป สอดเข้าไปให้สุดนะฮะเพื่อเป็นตัวช่วยรองรับ จุดน้ำหนักตรงกลางของจอนะฮะก่อนที่เราจะยกนะฮะ ถ้ารองแล้วยกขึ้นตรงๆก็ได้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะ ส่วนตอน มาวางก็เหมือนกันนะฮะก็คือ จะมีกระดาษรองอยู่ข้างล่างนะฮะก็มีกระดาษรองอยู่ข้างล่างเพื่อรองรับจุดน้ำหนักกึ่งกลางของจอ นะทำให้เราไปใส่ นะฮะ มันจะได้รับน้ำหนักของจอได้ทั่วนะฮะไม่โค้งงอหรือบิด ของจอนะที่จะทำให้เกิดความเสี่ยง จอเสียหายได้ นะฮะเสร็จแล้วก็ ดึงออกมาได้เลยนะฮะย้ำนิดนึงนะฮะว่า กระดาษจะต้องสะอาดพอสมควรนะฮะคือจะต้องไม่มีเศษขยะติดค้างอยู่นะฮะ เหมือนตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะก็ลักษณะการ รอบคอบนิดหนึ่งก็คือขอบจอจะต้องไม่มีเทปกาวนะฮะไม่มีเทปกาว นะฮะจุดจับก็คือจับ แบ่งรับน้ำหนักนะฮะยกขึ้นได้เลยตัวนี้จอไม่ใหญ่ก็คือยกได้ง่าย นะฮะ การยกทั่วไปเหมือนกันหมดเลย นะฮะ ก็คือตรวจสอบให้รอบคอบขอบจอกาวเทปนะฮะ ทุกด้านของจอนะทุกด้านของจอ ก็จุดรับน้ำหนักของจอคำนวณจุดรับน้ำหนักของจอ นะฮะ เมื่อคำนวณเช็ครอบทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเราขยับจอแล้วไม่มีเทปกาวอะไรติดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ทุกอย่างเรียบร้อยก็คือ จุดเดิมที่เรายกนะฮะจุดเดิมที่เรายกเลยก็คือ แบ่งเป็น3ส่วน นะฮะก็คือ รับน้ำหนัก นะฮะจุดรับน้ำหนักของจอให้มัน balance ที่สุด นะฮะตอนที่เราจะยก จอขึ้นมา จับยกขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะเพื่อให้นิ้วเราสามารถจับได้นะฮะสัมผัสของเรานิ้วนะฮะและโผล่ข้างล่างก็คือเป็นจุดรับน้ำหนัก คล้ายๆกันนะฮะการยกก็คล้ายๆกันนะฮะ เหมือนตัวนี้ จอใหญ่พอสมควรอยู่ก็ เหมือนกันนะฮะ ตรวจเช็คที่สำคัญที่สุดก็ตรวจเช็คตัวนี้ฮะบางครั้งเราพลาด นะก็คือเช็คกาวเช็คเทป จุดสัมผัส ของจอที่มันยึดอยู่เดิมนะฮะจากบริษัท นะฮะเหมือนตัวนี้ผมก็ดึงขึ้นมานิดหนึ่ง เพื่อบนขอบข้างล่างนะฮะเพื่อเป็นตัวที่ เราจะผลักให้มันมาเป็นตัว รับน้ำหนักนะฮะตัวโครงขอบโครงนั่นเองนะฮะเป็นตัวรับน้ำหนัก นะฮะแล้วก็ จับยก ในจุดใกล้เคียงกันก็คือคำนวณจุดรับน้ำหนัก ของจอนั่นเองนะฮะสัมผัสมือของเรา จะรู้ นะฮะว่าน่าจะจับจุดไหนที่แน่นที่สุดนะฮะ ที่ไม่ทำให้จุดจอมันเปราะหรือบิด ของจอนะฮะ จับสอดนิ้วเข้าไปในส่วนหนึ่งนะฮะ สอดนิ้วเข้าไปเพื่อให้เป็นจุดรับน้ำหนักนะฮะสัมผัสได้จากมือของเรา นะจับยกขึ้นมานะฮะ วางจอในแนวตั้งก็คือจุดรับน้ำหนักก็คืออยู่ส่วนล่างของจอนะฮะพิงให้ทำมุมเกือบฉากนะฮะน้ำหนักจะได้อยู่ ตรงกลางคือที่ฐานข้างล่างนะฮะ ถ้าเป็นจอเล็กๆก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะฮะแค่ตรวจเช็ค ขอบด้านนอกทั้งหมด นะฮะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นจอเล็กจอใหญ่นะฮะ รอบคอบก็คือเรื่อง กรอบนอกนั่นเอง เหมือนเครื่องนี้ก็คือจะมีเทปติดอยู่นะฮะเทปติด จอเอาไว้อยู่ นะฮะ ถ้าเราไม่รอบคอบก็คือไปยกทีเดียวปั๊บจะถูกรั้งด้วยเทป จอเสียหายได้เลย นะฮะเครื่องนี้ก็ง่ายๆนะฮะ จอขนาดเล็ก ยก น้ำหนักของจอไม่ทำให้จอมีการโค้งหรือบิดเบี้ยวเท่าไหร่ ให้รู้ว่าตอนนี้ไม่มีเทปแล้วก็ จับยกได้เลยนะฮะจับยกได้เลยจุดจับก็เหมือนกัน การยกจอก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับถึงบางคนก็มีตัวช่วยยกนะฮะคือตัวดูดนั่นเองนะฮะ ก็ยกได้นะฮะปลอดภัยเหมือนกันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ย้ำทุกครั้งก็คือขอบจอ นะครับต้องรอบคอบ ให้เห็นว่าไม่มี ติดแล้ว นะไม่มีเทปอะไรติดแล้วก็ จับนะเหมือนเครื่องถ้าจอใหญ่ๆนี้ก็ ผลักให้พ้นขอบข้างล่างมานิดหนึ่งนะฮะเพื่อให้ตัวโครงเป็นตัวรับน้ำหนักจอนะฮะ ตัวนี้ผมยกไปได้เลยนะฮะเพราะเรารู้ว่า ความแข็งของจอรับได้สบายนะฮะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะฮะผมจะดึงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะฮะเพื่อให้ตัวโครงเป็นตัวรับ ขอบจอ ส่วนหนึ่งนะเพื่อป้องกัน การรับน้ำหนักนะฮะเห็นว่าเราเคลื่อนลงมานิดหนึ่ง นะฮะนี้ขอบก็จะเป็นตัวรับนะฮะ เมื่อ ถอดจอแล้วก็เปลี่ยนหลอดนะฮะ ได้สบายๆนะฮะ หลังจากเปลี่ยนก็ประกอบกลับแค่นั้นเองนะฮะ การยกการใส่ก็เหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการปิดงานได้ง่ายๆนะฮะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ